จากน้ำพระราชหฤทยัยกลายเป็นสายฝนหลวงสู่แผ่นดินขณะนั้นข้าพเจ้าได้แงนดูท้องฟ้าและพบว่ามีเมฆจำนวนมากแต่เมฆเหล่านั้นพัดผ่านพื้นที่แห้งแล้งไปวิธีแก้อยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้เมฆเหล่านั้นตกลงมาเป็นฝนในท้องถิ่นนั้น ข้อความตอนหนึ่งในพระราชบันทึก The r a i n Making Story ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาศบพิษภายหลังการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยือนราษฎรในเขตภาคอีสาน15จังหวัดในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2,498ทําให้พระองค์ทรงพบปัญหาหลักของภูมิภาคคือทั้งน้ำท่วมและฝนแรงซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมประชาชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงยากจนในสมัยนั้นจากจุดเริ่มต้นของฝนหลวงที่มาจากความฝันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ที่อยากให้เมฆก,กลั่นตัวลงเป็นฝนในจุดที่ต้องการพระองค์ทรงศึกษาคนา้นคว้าด้านอุตุนิยมวิทยาและสภาพดินฟ้าอากาศทรงติดตามการปฏิบัติงานการทดลองอย่างใกล้ชิดรวมทั้งพระราชทานคำแนะนำให้ไปทดลองที่หัวหินอยู่เป็นประจำเพื่อทรงพัฒนาวิธีการทำฝนหลวงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์วิจัยปฏิบัติการฝนหลวงเฉลิมพระเกียรติที่สนามบินบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปี2544พระองค์ทรงพระราชทานการสอนนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูระปัมทรงอธิบายว่าจากเมฆนี้เมฆนี้ก็จะต้องทำให้อันนี้ใส่ความร้อนให้มันขึ้นมันก็ขึ้นไปขึ้นไปสูงสูงมาก,มากในนี้ก็มีเขาเรียกว่า circulation คือการหมุนเวียนหมุนเวียนของของลม ขึ้นขึ้นแล้วตรงนี้ก็ลงขึ้นลงขึ้นลงหมุนเวียนเมื่อหมุนเวียนเม็ดฝนที่เกิดขึ้นในเน้นเนียมันชนกันชนกันก็เป็นเม็ดฝนใหญ่นี่ก็ขึ้นไปแล้วมันลงลงข้างข้างแล้วก็ขึ้นไปไอเนี่ยสกูเลชันอุตราจรของเม็ดฝนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันมากขึ้นถ้าเราเติมสูตรหนึ่ง ขึ้นดงขึ้นโงจนกระทั่งข้างล่างมีสีดำเมื่อสีดำแล้วก็เอาสูตรที่เย็นใส่นี่สูตรสามสูตรสามนี่คือเป็นไม่ใช่น้แขงแห้งแต่ว่าใส่ที่ใส่เนี่ยจะใส่จะใส่ยูเรียซึ่งไม่ไม่เย็นมากนะก็จะทำให้ ฝนลงตอนหลังเมื่อเย็นก็น้ำแข็งแห้งนี่ใส่ข้างล่างไม่ใช่ใส่ตรงน,นี้อันนี้สูตรนี้อันนี้สูตรสี่ทำให้เป็นอย่างนี้แล้วก็เวลามาเป็นอย่างนี้แล้วมีหนวดนี่แล้วก็ใส่น้ำแข็งแห้งอย,ยอยู่เตี้ยนยูเตี้ยฝนก็ถูกดูดลงมาฝนก็ตกด้วยพระอัจฉริยภาพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงค้นพบเทคนิคการโจมตีทั้งเมฆอุ่นและเมฆเย็นที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระม่มทรงเรียกว่าซูเปอร์แซนด์วิชก่อกวนเลี้ยงให้อ้วนโจมตีเทคโนโลยีฝนหลวงเป็นโครงการพระราชดำริช่วยให้ประชาชนรอดพ้นจากการขาดแคลนน้ำ เป็นตำราพระราชทานช่วยเพิ่มปริมาณน้ำฝนขยายช่วงเวลาและพื้นที่ฝนตกได้มากกว่าธรรมชาติจากการติดตามศึกษาวิจัยคุณภาพของน้ำฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการฝนหลวงอยู่ในเกณฑ์น้ำดื่มขององค์การอนามัยโลกฝนหลวงจึงไม่ได้เป็นเพียงโครงการพระราชดำํำริเท่านั้น แต่ฝนหลวงยังเปรียบเสมือนสายน้ำที่ฉ่ำเย็นสำหรับคนไทยทั้งแผ่นดินทุกวันที่14พฤศจิกายนของทุกปีถือว่าเป็นวันพระบิดายแห่งฝนหลวงเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริโครงการฝนหลวงขึ้นตั้งแต่ วันที่14พฤศจิกายนพุทธศักราช2498จากพระราชวิริยอุตสาหะทรงรักราษฎรประดุดลูกในอุทธรฝนหลวงหนึ่งในโครงการพระราชดำริที่ได้ช่วยเหลือราษฎรเป็นต้นมาจวบจนปัจจุบัน